โอเคนะครับ ก็วันนี้ ก็ถือโอกาสชี้แจงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการประกาศใช้พรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะครับ อันนี้ก็จากสถานการณ์ที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นอะไรมาบ้างในประเทศของเราในเวลานี้นะครับ ซึ่งรัฐบาลก็มีความจำเป็นที่ต้องมีการประกาศการใช้พรกฉุกเฉิน แล้วก็ความมุ่งหมายของรัฐบาลนั้นก็ จำเป็นต้องดำเนินการเนื่องจากสถานการณ์มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่ามีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับวันนี้ก็ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบในการประกาศใช้ตามกฎหมาย เราประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบห้า เวลาสี่นาฬิกานะครับ แต่นั้นก็ จะต้องนำเข้าครม.เพื่อพิจารณาภายในสามวันนะครับวันนี้ก็ทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตาม กระบวนการ ทางกฎหมายนะครับ สาระสำคัญในนั้นมันมีหลายประการด้วยกันนะครับมีทั้งในเรื่องของการห้ามนะครับในเรื่องของการมีอำนาจเจ้าหน้าที่ในการเข้าตรวจค้น นะครับจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นอันนี้กราบเรียนว่าที่ผ่านมาเราใช้กฎหมายปกตินะครับใช้กฎหมายพรบชุมนุมซึ่งวันนี้ใช้กฎหมายนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนทุกท่านให้เข้าใจว่าสาระสำคัญในในตรงนี้มีอะไรบ้างตั้งแต่การเริ่มการชุมนุมนะครับการห้ามไม่ให้มีการชุมนุม การเข้าตรวจค้นผู้ต้องสงสัยจับกุมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นกฎหมายพรกฉุกเฉินทั้งสิ้น มีอำนาจในการดำเนินการรัฐบาลมุ่งหวังเพื่อให้ บ้านเมืองเรามีเสถียรภาพนะครับให้สอดคล้องสถานการณ์ที่เรามีผลกระทบจากโควิด ทางด้านเศรษฐกิจด้านการแพร่ระบาดต่างๆของ ของโควิด สิบเก้า นะครับด้วยวันนี้เมื่อวานนี้ก็ได้มีการพบปะหารือที่มีการพูดคุยกันฝ่ายเศรษฐกิจทั้งหมด ว่าเราจะทำยังไงทั้งเศรษฐกิจในประเทศเศรษฐกิจต่างประเทศทั้งทวิภาคีพหุภาคีเรากำลังเดินหน้าทุกอย่างในเรื่องของการใช้งบประมาณต่างๆงบฟื้นฟูงบปกติงบหกสามงบหกสี่ เดินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดจากแนวชายแดนเราก็ทำทั้งหมดอ่ะ ซึ่งสถานการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่เมื่อมีสถานการณ์ที่มันไม่ปกติเกิดขึ้น มันก็มีความจำเป็นต้องต้องประกาศใช้นะครับและผมก็มุ่งหวังจะใช้ให้ให้สั้นที่สุด นะครับวันนี้ก็ประกาศใช้เพียงแค่หนึ่งเดือนสามสิบวันนะนะหรือน้อยกว่านั้นถ้าสถานการณ์สามารถคลี่คลายได้โดยเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการสำคัญไม่ได้มุ่งหวังเพื่อจะไปทำร้ายใคร แต่ท่านต้องดูทุกวันที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีใครถูกทำร้ายบ้างก็คือเจ้าหน้าที่เป็นผู้ถูกกระทำเกือบทั้งสิ้น นะทุกอย่าง นะแสดงให้เห็นถึงว่าสถานการณ์มันไม่ใช่ปกติแล้วนะครับแล้วก็เหตุการณ์ทั้งภายอื่นก็เกิดขึ้นถึงผมคงไม่ได้กล่าวตรงหน้าที่ดีทุกคนทราบดีอยู่ในสายตาสื่อทุกคน นะครับเพราะนั้นก็ขอให้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองนั้นสงบสุขได้หรือไม่สร้างความมีเสถียรภาพได้หรือไม่ และสิ่งสำคัญที่สุดก็เป็นห่วง นะครับบรรดาผู้บริสุทธิ์ต่างๆทั้งหมดนะใครบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็รู้กันอยู่เพราะฉะนั้น ผมได้ให้แนวทางในการปฏิบัติไปแล้วกับท่านผู้รับผิดชอบนะครับหัวหน้าผู้รับผิดชอบคือท่านรัฐมนตรี ในส่วนของ หัวหน้าส่วนปฏิบัติก็คือในส่วนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนระมัดระวัง ในการบังคับใช้กฎหมายนี้ด้วย กฎหมายในเรื่องพรบชุมนุมเดิมไม่ได้ใช้แล้ว นะอันนั้นห้าสิบเมตรต้องขออนุญาตก่อนอะไรก่อนวันนี้ไม่มีกฎหมายกฎหมายนั้นก็มีปกติแต่ไม่ได้ใช้กฎหมายนี้มีอำนาจทุกอย่างห้ามเข้าห้ามออกตรวจค้นรื้อค้น มีหมดทุกอย่างนะครับเพราะนั้นก็ขอเตือนไปด้วยอย่าทำผิดกฎหมายเท่านั้นเอง นะถ้าทำผิดมีกฎหมายอะไรก็ต่างก็ตามมาแล้วทำผิด มันก็ต้องมันก็ต้องใช้กฎหมายกฎหมายเขาอยู่กันประเทศทุกประเทศเขาอยู่กันด้วยกฎหมาย ถ้าท่านบอกว่าเราใช้ไปละเมิดสิทธิชน แล้วใครละเมิดสิทธิชนคนอื่นเขาบ้างหรือไม่มันก็จำเป็นต้องรักษาคนส่วนใหญ่ไว้ให้ได้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเศรษฐกิจในเวลานี้ซึ่งนักธุรกิจก็ร้องเรียนมาที่ผมจำนวนมากเมื่อวานนี้สถานการณ์เมื่อวานนี้ ผมในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยรัฐมนตรีก็ก็ปล่อยไว้ไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่ต้องนึกของนึกถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศเขาบ้าง นะ เวลาที่เราควรจะต้องไปทำอย่างอื่นดูแลช่วยเหลือประชาชนดูแลความสงบเรียบร้อย นะรักษา ชีวิตทรัพย์สินประชาชนต้องเอา กำลังทั้งหมดมาดูแลเรื่องที่ที่กระทำผิดกฎหมายเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมัน มันเสียไปทั้งหมดนั่นแหละนะการทำงานก็ทำด้วยความยากลำบาก นะครับก็ขอฝากพวกเราไว้ด้วยและการฝากสื่อทุกคน วันหน้าใครที่จะไปหาข่าวในพื้นที่ชุมนุมกรุณาติดปลอกแขนด้วยนะครับว่ามาจากสถาน อะไรล่ะ สื่อมาจากสื่อใด ติดปลอกแขนถ้าไม่ติดปลอกแขนห้ามเข้าพื้นที่ นะครับทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนได้ช่วยกันช่วยกันให้เกิดความสงบเรียบร้อย อย่าให้คนแสวงเอารูปต่างๆที่มัน ที่มันถ่ายกันหลายมุมบางทีแล้วแต่ละมุมมองมันทำให้เกิดความสับสนโอลหม่านจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำอย่างเต็มที่ไม่มีการใช้กำลังมีแต่ถูกถูกใช้ กำลังทั้งสิ้น นะขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ต่างๆเราจะอยู่กันแบบนี้หรือครับ ผมถามดิว่าจะอยู่กันแบบนี้หรือ นะถ้าไม่ช่วยกันให้รัฐบาลทำอย่างเดียว ผมว่ามันแก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้ทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะเรื่องความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องต่างๆมันไม่ได้ทั้งหมดอ่ะตราบใดที่คนไทยยังไม่มีน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวในอันที่จะทำให้ทุกอย่างเดินหน้าไป ในเรื่องทางการเมือง เรื่องสภาเรื่องต่างๆมันก็เดินตามขั้นตอนตาม ตาม ระเบียบกฎระเบียบอยู่แล้วจะเปิดสภาไม่เปิดสภาก็อีกไม่กี่วันก็เปิดอยู่แล้วสภา ก็ไปว่ากันตรงโน้นเรื่องรัฐธรรมนูญก็มีการ รัฐบาลก็มีแนวทางในการ สนับสนุนให้มีการดำเนินการอยู่แล้วก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเตือนทุกคนที่ มักจะกระทำผิดกฎหมายวันนี้แม้กระทั่งกฎหมายในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียล นะโฆษณาต่างๆหรือบิดเบือนต่างๆนะโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ใช้โซเชียลอยู่ในวันนี้ก็มีนักข่าวหลายท่านก็ใช้อยู่เหมือนกันระมัดระวังด้วยนะครับ โอเคมีอะไรไหมวันนี้พรรคร่วมต่างๆแล้วยิ่งรัฐบาลรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีมาเกือบครบทุกท่าน เว้นติดราชการสำคัญเท่านั้นเอง ก็มีมติเห็นชอบในการให้บังคับใช้กฎหมายนี้ นะครับก็ฝากให้คนไทยทุกคนทั้งในประเทศเนี่ยช่วยให้การสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ปัญหานี้ด้วยนะครับ ในส่วนของนิสิตนิสิตนักศึกษาก็ขอฝากผู้ปกครองให้กรุณาช่วยดูแลให้ดีที่สุดนะครับ ผมไม่อยากให้มีผลกระทบใดทั้งสิ้นนะ มันเป็นอันตรายนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆนี้เขาต้องการอะไรบ้างก็พอจะทราบกันอยู่ละแต่เขาไม่ได้เปิดเผยตัวออกมานะก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันอย่าให้อยู่ในกลุ่มผู้ต้องสงสัย โอเคนะครับ